ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธอ อยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอ ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย อยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ ฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป ผ่านไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจห่มผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอ ฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกาย ตอนนี้กอดหมอนข้างแล้วจินตนาเป็นหวานใจ จะถึงวันนั้นเมื่อไรเธอก็ได้หายคิดถึงเลย จะก็ได้หายคิดถึงเลย
จีบยากนักรักหมอเก๊ ตอนที่สามสิบสี่ ทางด้านผู้กองกฤษณะ เขารู้ข่าวของจ๋าจากผู้หมวดอริสรา ว่าตอนนี้ร่างบางได้รับตำแหน่งนักโทษดีเด่น และยังได้รับการอภัยโทษ เนื่องจากช่วยชีวิตคนในยามวิกฤต และช่วยคลี่คลายคดีลักลอบค้ายาในเรือนจำได้อีกด้วย ส่วนคริสก็จะได้ออกมาพร้อมกับจ๋าในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า อีกหนึ่งเดือน ฉันก็จะได้เจอนายแล้วนะป๋อ นายจะเป็นยังไงบ้าง จะคิดถึงกันบ้างไหม จ๋าพึมพำถึงคนที่ตนรัก ด้วยใจที่หวังอยากจะเจอร่างหนามากเหลือเกิน เพราะตอนนี้เขาคิดถึง คิดถึงมากเหมือนใจจะขาด ตั้งแต่วันที่จ๋าออกจากโรงพยาบาล และกลับเข้ามาในเรือนจำ ป๋อก็ไม่เคยมาหาเขาอีกเลย อีกแค่นิดเดียวนะครับพี่จ๋า ผมจะไปเจอพี่ด้วยความภาคภูมิใจ ว่าผมเอาตัวคนเลวตัวจริงเข้าคุกได้แล้ว พี่ต้องรอผมนะครับ ป๋อพูดกับตัวเองในขณะที่กำลังดื่มเบียร์กระป๋อง อยู่ที่เก้าอี้ตัวที่เขามานั่งรอจ๋าที่หน้าโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำ แต่วันนี้คงจะเป็นหมอชาญที่เขาต้องมานั่งรอ รอนานไหมคะ ชาญเอ่ยถามหลังจากที่เดินมาหาป๋อ ไม่นานครับ หิวไหม เดี๋ยวผมจะพาไปกินของอร่อย ป๋อถามพร้อมกับลุกเดินเข้าไปหาร่างเล็ก อะไรเหรอคะที่ว่าอร่อย เดี๋ยวพี่จะกินให้พุงกางเลย ก๋วยเตี๋ยวครับ แหม พี่ก็นึกว่าจะพาไปกินอะไร ที่แท้ก็ก๋วยเตี๋ยวนี่เอง ครับ ผมชอบกินมาก และพี่จ๋าก็เป็นคนที่ทำให้ผมชอบกินอาหารจำพวกเส้น ประโยคหลังปอคิดในใจ เขาคิดถึงจามาก แม้ว่าคนที่อยู่ข้างกายจะไม่ใช่คนที่เขารักก็ตาม แต่ภาพที่ได้นั่งทานก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ มันก็ทำให้เขาคิดถึงร่างบางมาก มันอดคิดไม่ได้จริงๆ ว่าคนตรงหน้าคือจาที่กำลังก้มหน้าก้มตากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ เวลาสี่ทุ่ม ปอขับรถเข้ามาจอดที่โรงจอดรถของบ้านหมอชาญ ก่อนจะพากันเดินเข้าบ้าน ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนะปอ เธอพูดพร้อมกับเดินเกาะแขนแกร่งเข้ามาในบ้าน ถ้าชอบเดี๋ยววันหลังผมจะพาไปกินอีกนะครับ น้องป๋อของพี่น่ารักที่สุดเลยค่ะ แบบนี้พี่ต้องให้รางวัลป๋อหน่อยแล้ว อีกแล้วเหรอครับ เมื่อคืนผมก็แทบจะไม่ได้นอนเลยนะ วันนี้พี่จะทำอีกแล้วเหรอ วันนี้พี่จะต้องทำเองทั้งหมด ป๋อห้ามปฏิเสธพี่นะคะ เพราะหลายครั้งที่ผ่านมาพี่จำไม่ได้เลยอะว่าเพลงรักของน้องป๋อมันแซ่บขนาดไหน วันนี้พี่อยากจะชิมน้องป๋อน้อย และอยากจะจดจำรสชาติมันเอาไว้แบบไม่มีวันลืมเลย เธอพูดพร้อมกับขยับตัวเข้าไปชิดอกแกร่งหมายจะจูบปากหยักของคนตรงหน้า แต่ร่างหนากลับไม่ให้ความร่วมมือ เดี๋ยวก่อนสิครับพี่ชอน ปอจับมือบางที่ลูบไล้หน้าอกตนออกก่อนจะพูดต่อ ผมตัวเหม็นมากเลยนะครับ เราไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่านะ แต่พี่ไม่เห็นจะได้กลิ่นเหม็นเลย นายตัวหอมจะตายไปปอ เธอพูดพร้อมกับก้มลงสูดดมกลิ่นของร่างหนา พี่ พี่ตัวเหม็นนะ ว่าไงนะ พี่ตัวเหม็นเหรอ ชานตกใจมากที่ได้ยินแบบนั้น เธอจึงรีบวิ่งขึ้นบันไดไปทันที พร้อมกับเอ่ยพูดแบบไม่ได้หันมามองร่างหนา เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปอาบน้ำรอนะ รีบตามมานะป๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมขอทำนมอุ่นไปให้พี่ก่อนนะครับ โอเค ป๋อเดินเข้ามาในห้องครัว และลงมืออุ่นนมให้หมอชาญ ก่อนที่ไม่นานจะเดินกลับขึ้นมาด้านบนบ้าน พร้อมกับนมอุ่นในมือ และนำมาวางลงที่โต๊ะตรงหัวเตียง หมอชาญเดินออกมาจากห้องน้ำ เธอนุ่งผ้าขนหนูกระโจมอกออกมา ด้วยท่าทางและสายตาที่ยั่วยวนอย่างสุดฤทธิ์ พร้อมกับเข้ามาหาร่างหนาช้าๆ มือเล็กลูบสัมผัสไปที่หน้าอกแกร่ง ก่อนจะผลักร่างหนาให้เอนตัวลงนอนไปบนเตียง เออเออพี่ชานครับใจเย็นๆก่อนสิ พี่ยังไม่ได้ทานนมอุ่นเลยนะ เอาไว้เดี๋ยวค่อยกินนะ ตอนนี้พี่อยากกินแท่งร้อนอุ่นๆมากกว่า ร่างเล็กลุกล้ำปอ ด้วยการคลานขึ้นไปบนเตียง สองขาค่อมร่างหนาเอาไว้ หนึ่งมือเท้าลงบนที่นอนที่ด้านข้างตัวปอ อีกมือก็ไล่ปลดกระดุมเสื้อให้คนใต้ร่าง มาจนถึงสะดือ เผยให้เห็นหน้าท้องแกร่งที่มีชั้นซิกแพค แต่มือหนาก็มาคว้ามือเล็กเอาไว้เสียก่อน ใจเย็นๆหน่อยสิครับ ถ้าอยากจะกินของอร่อยก็ต้องกินนมก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเย็นหมดซะก่อน ป๋อเห็นพี่เป็นเด็กหรือไง ทำไมทำนมอุ่นมาให้พี่กินทุกวันเลย เธอทำหน้าเงางอน ก็คนอยากจะทำอย่างอื่น แต่ร่างหนาก็จะให้กินแต่นม ก็ร่างกายของพี่จะได้แข็งแรงยังไงล่ะครับ เราจะได้เตรียมมีลูกด้วยกันไง มีลูกงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นพี่จะกินให้หมดแก้วเลยค่ะ พูดจบฉันก็ขยับตัวลุกออกจากตัวปอ และเดินไปหยิบนมมากินจนหมดแก้ว ก่อนจะหยิบถุงยางอนามัยในลิ้นชักติดมือมาด้วย เธอชูของสิ่งนั้นให้ปอดูก่อนจะเอ่ยพูด วันนี้คงจะไม่ต้องใช้มันแล้วสินะ เพราะว่าเราจะมีลูกด้วยกัน เธอทิ้งถุงยางในมือลงไปบนที่นอนก่อนจะเดินมานั่งคุกเข่าลงตรงวางขาของปอ ร่างหนานั่งอยู่ตรงปลายเตียง เขาเกร็งหน้าท้องไปหมด เพราะตอนนี้มือเล็กกำลังปลดกระดุมกางเกงของเขาอยู่ สวยแล้วไง เมื่อไหร่จะออกฤทธิ์วะเนี่ย ปอคิดในใจพร้อมกับเตรียมคิดหาวิธีที่จะรั้งร่างเล็กเอาไว้ไม่ให้ดึงกางเกงของเขาออก เพราะตอนนี้มือเล็กได้ทำการปลดกระดุมรูดซิปเรียบร้อยแล้ว สองมือหนาจับที่ใต้รักแร้บาง พลางดึงตัวเธอขึ้นมาทับบนร่างตน สายตามองคนบนร่างด้วยความเร่าร้อน มือก็ลูบผมบางด้วยความเอ็นดู มีอะไรเหรอ หมอชาญถามเมื่อเห็นว่าปอมีท่าทางแบบนั้น ผมรักพี่นะครับ ผมก็แค่อยากจะมองหน้าพี่ ฉันจะเชื่อนายได้เหรอปอ นายแน่ใจนะว่าไม่ได้รักจ๋าแล้วอ่ะ ที่จริงตอนแรกผมก็ทำใจไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ ผมว่าผมอยู่กับพี่ชาญมีความสุขกว่าเยอะ ปอพูดพลางใช้หลังมือลูบไปที่แก้มเนียน ผมไม่ต้องมาคอยช่วยเหลือพี่จ้าน ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ปวดหัว แถมยังส่งผลให้งานของผมมีปัญหาอีก ต่อให้รักหรือไม่รักแล้วยังไงล่ะครับ เพราะไม่ว่ายังไง ผมก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอยู่แล้วนี่ ดีแล้วที่นายเลือกฉัน เพราะฉันจะทำให้นายมีความสุขไปตลอดชีวิตของนายเลยล่ะ ถ้างั้นเราก็ ปอพูดพลางพลิกตัวร่างบาง ลงมาบนที่นอน และตัวเองก็เป็นฝ่ายขึ้นคร่ำร่างเล็ก ก่อนจะพูดต่อ มาทำอะไรที่มีความสุขกันดีกว่านะครับ ดีจ้ะ หมอชาญตอบ พลางเริ่มรู้สึกสลึมสลือ พร้อมกับสายตาที่พร่าเลือนลงเรื่อยๆ ร่างหนาพยายามทำทุกอย่างให้ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาค่อยๆก้มลงมาหาร่างเล็ก สองปากกำลังประกบเข้าหากัน ริมฝีปากบางของทั้งสองคน แตะโดนกันเพียงนิดเดียว ก่อนที่ปอจะดันตัวเองลุกขึ้น และมองหมอชาญที่หลับไปแล้ว เฮ้ย หลับไปได้สักที สงสัยเราจะต้องเพิ่มยาให้เยอะกว่านี้อีกหน่อย พรุ่งนี้จะได้หลับเร็วกว่านี้ ปอพูดพร้อมกับจับที่ใต้รักแร้ของร่างเล็กและลากตัวเธอขึ้นไปนอนดีๆก่อนจะดึงผ้าห่มคลุมตัวให้ชาญ และสอดมือเข้าไปดึงผ้าขนหนูที่หมอชาญนุ่งอยู่ออกก่อนจะทิ้งมันลงที่ข้างเตียง ทำแค่นี้พี่ชาญต้องไม่เชื่อแน่ๆ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างให้พี่ชาญเชื่อว่านอนกับเราจริงๆ เพราะสองวันก่อนไม่มีหลักฐานอะไรเลยและดูเหมือนว่าพี่ชาญจะเริ่มสงสัยซะด้วยสิ พูดจบปอก็คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะนึกถึงถุงยางชิ้นที่หมอชาญทิ้งลงบนเตียง มือหนาจึงเปิดผ้าห่มเพื่อควานหา และก็ได้มันมาก่อนจะพาตัวเองเดินเข้าไปในห้องน้ำ และสักครู่ใหญ่ๆก็ออกมาจากห้องน้ำพร้อมกับหลักฐาน พร้อมกับหลักฐานที่ปอจะเอามาให้หมอชาญดูในตอนเช้า มือหนาวางถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วพร้อมกับน้ำอสุจิของตนที่ไปรีดมาเมื่อครู่ลงที่ข้างๆเตียงนอนก่อนจะถอดเสื้อผ้าของตนออกเหลือไว้เพียงกางเกงชั้นในตัวเดียว และขึ้นไปนอนข้างๆหมอชาญ เช้าวันต่อมา ร่างเล็กลืมตาตื่นเธอลุกขึ้นนั่งและมองดูรอบๆห้องเสื้อผ้าถอดกระจัดกระจายกองอยู่ที่พื้นเปิดผ้าห่มดูที่ตัวก็เห็นว่าไม่ได้สวมเสื้อผ้าจับไปที่หัวผมเผ้าก็ยุ่งเหยิงถุงยางอนามัยสีชมพูกองอยู่ข้างเตียงและมีน้ำสีขาวขุ่นอยู่ในนั้นมันบอกได้ว่าเมื่อคืนนี้คงจะมีเพลงรักที่เร่าร้อนมากแน่ๆแต่ทำไมถึงนึกอะไรไม่ออกนี่สิที่ร่างเล็กไม่เข้าใจเลยจริงๆตื่นแล้วเหรอครับ น้ำเสียงหนาที่นุ่มนวลเอ่ยถามคนที่กำลังนั่งงงอยู่ด้านข้าง ค่ะ พี่ตื่นแล้ว ว่าแต่เมื่อคืนนี้เราพี่เราร้อนมากเลยนะครับ ปอรีบพูดตัดบททันที อย่างนั้นเหรอคะ แต่ว่าทำไมพี่ถึงจำอะไรไม่ได้เลยล่ะ พี่ลองคิดดูดีๆสิครับ หมอชาลองคิดตามที่ปอแนะนำแต่ว่าเธอก็คิดอะไรไม่ออกเลยจริงๆ ปอเห็นท่าทางของหมอชาญก็รีบพูดขึ้นมาอีกประโยค นี่พอพี่หลับไปแล้วตื่นมาก็จำอะไรไม่ได้แบบนี้พี่กำลังแกล้งผมอยู่ใช่ไหมครับ อยากจะหลอกกินน้องชายของผมอีกแล้วล่ะสิ ประโยคนั้นทำให้หมอชาญนึกแปลกใจใช่น้อยว่าเมื่อคืนเธอได้ทำอะไรแบบนั้นจริงหรือแต่ทำไมถึงจำอะไรไม่ได้เลยนะ เมื่อคืนพี่ทำแบบนั้นด้วยเหรอคะ ปอพยักหน้าเพื่อตอบคำถามของหมอชาญ ทำไม เราจำอะไรไม่ได้เลยนะ งั้นวันนี้ก็ตรวจดูอีกทีถ้าหากว่าร่างกายเราไม่ได้มีอะไรผิดปกติก็แสดงว่าปอต้องทำอะไรกับเราแน่ๆถึงได้จำอะไรไม่ได้แบบนี้ ร่างเล็กคิดอยู่ในใจไม่ได้พูดออกไปให้ผู้กองกฤษณะได้ยิน ครั้งแรกเธอก็ไม่ได้คิดอะไรพอมาครั้งที่สองก็เริ่มจะสงสัยว่าทำไมถึงลืมอีกแล้วว่าร่วมรักกับร่างหนาอย่างไรและพอมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเธอก็จำอะไรไม่ได้อีก มันหลายครั้งจนร่างเล็กนึกเอะใจและต้องตรวจดูว่าตนได้ผ่านการมีเซ็กมาจริงหรือเปล่า ว่าแต่พี่จะไม่ให้ผมกลับไปทำงานจริงๆเหรอ จะให้ผมพักงานแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ผมอยากกลับไปทำหน้าที่ของผมแล้วนะ ป๋อเปลี่ยนเรื่องพูดเพื่อให้หมอชาญคลายความอึดอัดจากเรื่องที่จำไม่ได้ แต่ตอนนี้หน้าที่ของนายคือคอยตามดูแลพี่นะ ป๋อหน้าบึ้งทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ตอนแรกก็คิดว่าที่ทำเป็นเพราะต้องการกีดกันป๋อกับจ๋าออกจากกัน แต่มาตอนนี้ป๋อก็ยอมมาอยู่ด้วยแล้ว แล้วทำไมพี่จานถึงยังทำแบบนี้อยู่อีก ป๋อไม่เข้าใจเลย จริงๆแล้วนายไม่ต้องไปเป็นตำรวจก็ได้นี่ พี่มีปัญญาหาเงินให้ป๋อกินใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะ ร่างเล็กเอ่ยขึ้น เพราะเห็นว่าอีกฝ่ายเหมือนจะงอน ผมเป็นคนที่มีฝี ผมเป็นคนที่มีมือมีเท้านะ ไม่ได้พิการสักหน่อย จะให้ผมมานั่งรอให้พี่หาเลี้ยงเนี่ยนะ ผมคงทำไม่ได้หรอก ให้ผมกลับไปทำงานเถอะนะพี่ ชานั่งใช้ความคิดอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนที่ผู้กองกฤษณะจะเอ่ยขึ้นอีกครั้ง หรือว่าพี่ไม่ไว้ใจผม กลัวว่าผมยังคิดที่จะจับพี่อยู่ มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยป๋อ อย่าโกรธพี่เลยนะ พี่ก็แค่อยากจะใช้เวลาอยู่กับป๋อให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเอง แต่ผมว่ามันก็ไม่เห็นจะมีอะไรต่างกัน ในเมื่อตอนกลางวันพี่ก็ต้องไปทำงานที่โรงพยาบาล จะให้ผมมานั่งรออยู่แต่ในบ้านก็อึดอัดแย่ คอยไปรับพี่ทานข้าวเที่ยง ตอนเย็นรับกลับบ้าน ตอนเช้าก็ไปส่ง แบบนี้ผมเบื่อนะครับ จะไปนั่งเฝ้าพี่ที่โรงพยาบาลก็ทำไม่ได้ด้วย เพราะงั้นช่วงที่พี่ไปทำงานก็ให้ผมไปทำงานของผมไม่ได้เหรอ แต่ว่าพี่อยากให้ป๋ออยู่กับพี่นี่ พี่ไม่อยากให้ป๋อกลับไปทำงานเป็นตำรวจอีกแล้ว อะไรนะ ทำไมผมถึงกลับไปทำงานอีกไม่ได้ หมอชาญเงียบไป เธอเองก็หาคำตอบที่ฟังขึ้น มาอธิบายกับป๋อไม่ได้เช่นกัน พี่ชาญครับ ตอนนี้ผมยังเป็นตำรวจอยู่นะ เพียงแต่พี่ทำให้ผมต้องหยุดพักงาน ผมอยากรู้จังว่าใครกันที่อยู่เบื้องหลัง พี่คุยกับใคร หรือว่าคุยกับคนที่สั่งพักงานผม เป็นสารวัตรใช่ไหม คนที่พี่กับเขาร่วมมือกัน คนคนนั้นคือสารวัตรจีรันใช่ไหม มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ไหนช่วยทำตามที่พี่บอกเถอะนะ ที่ทำไปเพราะพี่เป็นห่วงนายนะป๋อ ร่างเล็กมีท่าทีลนลานเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง แต่ก็เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เธอกำลังแสดงออกมา มันคือความเป็นห่วงจริงๆ ถ้างั้นมันเป็นเพราะอะไรล่ะพี่ บอกผมมาไม่ได้เหรอ ถ้าพี่จะทำแบบนี้กับผม ผมว่าเราอย่าคบกันต่อเลยดีกว่า เพราะผมคงทนให้พี่บังคับแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ผมอุตส่าห์เลือกพี่กลับมารักกับพี่ แต่พี่กลับไม่คิดไว้ใจผม พี่ยังคิดว่าผมจะหาหลักฐานมาจับพี่กับลุงชัยอยู่ใช่ไหมล่ะครับ พี่ถึงได้ทำกับผมแบบนี้ ผู้กองกฤษณะตีหน้าเศร้า เสียงดังใส่ร่างเล็กที่นั่งอยู่ด้านข้าง เขานั่งกอดอกหลังพิงลงไปบนหัวเตียง พร้อมกับหน้าบูดบึ้งและอารมณ์ไม่พอใจ ร่างเล็กเห็นแบบนั้นก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เธอจนใจจึงต้องบอกความจริงให้ปอได้รู้ ที่พี่ไม่อยากให้ปอกลับไปทำงาน มันเป็นเพราะว่าลุงชัยนั่นแหละ ประโยคนั้นจากปากเล็กทำให้ร่างหนาอยากรู้มากว่ามันคืออะไร แต่ก็ยังมีท่าทีที่ขึงขังใส่ทำให้ร่างเล็กต้องเอ่ยพูดต่อ คุณลุงจะฆ่านาย ผู้กองกฤษณะก็ตาลุกวาวทันที พร้อมกับฟังที่อีกฝ่ายกำลังพูด ลุงบอกว่านายมันน่ารำคาญ ชอบเข้ามายุ่ง เข้ามาทำให้เรื่องทุกอย่างมันดูวุ่นวาย ลุงอยากจะฆ่านายทิ้ง เพราะแบบนั้นพี่ถึงต้องการให้ป๋ออยู่กับพี่ตลอดเวลา พี่ไม่อยากให้ป๋อกลับไปทำงาน เพราะว่าลุงชัยกำลังหมายหัวนายอยู่ นั่นแหละเหตุผล ไม่ใช่ว่าพี่ไม่เชื่อใจนายนะป๋อ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าพี่รักนายมากต่างหากล่ะ พี่เป็นห่วงนายมากนะ ขอร้องและอย่าโกรธกันเลย เธอพูดพร้อมกับทำหน้าเศร้า ดวงตาเอ่อคลอไปด้วยหยาดน้ำใส โธ่ พี่ชาน ทำไมพี่ไม่บอกผมตั้งแต่แรกล่ะครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมเข้าใจแล้ว ว่าพี่เป็นห่วงผม สองมือรีบโอบกอดร่างเล็กเข้ามาแนบอก พร้อมกับปลอบประโลมด้วยการลูบหลังให้เธอเบาๆ สองแขนเล็กของหมอชานก็กอดก็กอดรอบเอวหนาเอาไว้แน่น พี่รักนายนะป๋อ พี่ไม่อยากเสียนายไป และต่อให้คนที่ทำร้ายนายเป็นลุงชัย พี่ก็ไม่ยอมหรอกนะ นายสำคัญกับพี่มาก มากกว่าลุงที่เป็นสายเลือดของพี่เสียอีก แล้วพี่จะหักหลังลุงของพี่ได้หรอครับ ป๋อลองเชิงถามดู เพราะอยากรู้ว่าตอนนี้พี่ชานเชื่อใจเขามากแค่ไหน ได้สิ ถ้าหากสิ่งนั้นมันเกี่ยวข้องกับนาย พี่ทำได้ทุกอย่าง ถ้างั้นเรามาเอาลุงชัยเข้าคุกกันดีกว่าครับ เพราะถ้าขืนลุงชัยยังอยู่แบบนี้ ยังไงพวกเราก็ไม่มีวันปลอดภัย ผมว่าพี่น่าจะรู้จักลุงของพี่ดี ต่อให้ผมอยู่กับพี่ตลอดเวลา ผมก็อาจจะไม่รอด ถ้าเขาต้องการฆ่าผมจริงๆ สู้เอาลุงชัยเข้าคุก แบบนั้นผมจะสบายใจกว่า ปอพูดออกไปแบบนั้น แต่ก็แอบเสียวสันหลังอยู่ใช่น้อย เพราะกลัวว่าร่างเล็กอาจจะโกรธก็ได้ ที่เขากำลังวางแผนกำจัดลุงของเธอ แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องลองดู หมอชานนั่งคิดตามที่อีกฝ่ายพูด แต่เธอก็ดูหนักใจอยู่ใช่น้อย ทำให้ผู้กองกฤษณะที่ได้เห็นสีหน้าของเธอแบบนั้น เอ่ยพูดขึ้นมาอีกประโยค พี่ไม่กลัวว่าผมจะตาย พี่คิดว่าลุงของพี่จะปล่อยผมไปจริงๆงั้นเหรอ ผมอยู่กับพี่ที่นี่ก็จริง แต่พี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าวันดีคืนดี อาจจะมีคนบุกมาเชือดคอผม และผมก็นอนตายอยู่ข้างๆพี่ตรงนี้ก็ได้นะ ไม่เอานะอย่าพูดแบบนั้น ห้ามพูดเรื่องเป็นเรื่องตายกันตอนนี้ พี่ไม่ชอบเลย ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะปอ มือบางรีบปิดปากหนาเอาไว้แน่น พร้อมกับเอ่ยพูดออกมาอย่างร้อนใจ โอเค พี่เอาด้วย พวกเราจะเอาลุงชัยเข้าคุกกัน เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างสบายใจ ไม่ต้องคอยหวาดระแวง แล้วนายก็จะได้กลับไปทำงาน ในที่สุดร่างเล็กก็ยอมทำตามที่ร่างหนากล่อม เธอคงไม่รู้ตัว ว่าเธอได้ตกหลุมพรางของผู้กองกฤษณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และต่อจากนี้ผู้กองกฤษณะจะจูงเธอไปในทิศทางใด คงต้องรอดูกันต่อไป ถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกที่ผมต้องรู้ ก็คือคนที่อยู่ในสอนอ คนที่ช่วยพี่คือใครครับ ปออยากลองเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก อยากจะรู้ว่าหมอชาญจะกล้าบอกเขาไหม ว่าใครที่คอยช่วยเหลืออยู่ในโรงพัก ถ้าร่างเล็กยอมบอก มันก็จะทำให้ปอได้รู้ ว่าตอนนี้หมอชาญเชื่อใจเขามากน้อยแค่ไหน มันจะได้ง่ายต่อการจัดการตามแผนที่เขาวางไว้ เรื่องนี้พี่จะบอกปอได้จริงเหรอ แล้วถ้าพี่บอกไป หากเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาพี่จะทำยังไง พี่กลัวเหมือนกันนะ คนพวกนั้นไม่ใช่คนธรรมดา พวกนั้นไม่ได้ต่างอะไรจากลุงชัยเลย ท่าทางของหมอชาญทำให้ปอรับรู้ได้ว่าเธอกำลังกลัวอีกฝ่ายอยู่จริงๆ แต่ถ้าพี่ไม่บอก แล้วผมจะคิดหาวิธีจัดการกับลุงชัยยังไงล่ะครับ ในเมื่อคนพวกนั้นมันไม่ดี เราก็ต้องจัดการพวกมันให้หมด ทั้งลุงชัยแล้วก็คนในโรงพักด้วย บอกผมมาเถอะครับ ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ แต่ว่าที่พี่บอก แล้วพี่จะเป็นยังไงต่อไป พี่จะไม่รู้จักใครในนั้นเลยนะ ก็ผมนี่ไงที่พี่รู้จัก แต่ถ้าพี่ไม่บอกเราก็จะกำจัดลุงชัยไม่ได้นะครับ พี่ไม่อยากอยู่กับผมแล้วเหรอ ทำไมพี่ถึงได้ลังเลอยู่อีก ไหนบอกว่าจะทำเพื่อผมไง ถ้าพี่ยังปิดบังอยู่แบบนี้ ผมก็ไม่มีวิธีที่จะเอาตัวลุงชัยเข้าคุกได้หรอก แล้วก็คนที่ช่วยพี่อยู่ด้านหลัง ผมก็คงจัดการคนพวกนั้นไม่ได้ แต่ว่าร่างเล็กหนักใจมาก เธอลังเลเป็นที่สุด ไม่รู้จะเอาอย่างไรต่อไปดี คนพวกนั้นมีอิทธิพล และเธอก็กลัวมาก แต่ปอก็มีอิทธิพลต่อใจของเธอเช่นกัน เพราะเธอรักร่างหนามาก พี่ชาญบอกผมมาเถอะ หากผมจัดการเรื่องนี้เสร็จ เราก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างสบายใจ ผมจะพาพี่ไปอยู่ที่อื่น เราจะไปจากที่นี่กัน เมื่อได้ยินแบบนั้น หมอชาญก็ดูมีกำลังใจเพิ่มขึ้น ทำให้เธอตื่นเต้นใช่น้อย ที่ปอจะพาเธอหนีไปอยู่ด้วยกัน นายสัญญานะว่าเราจะอยู่ด้วยกัน ผมสัญญาครับ ผมรักพี่นะ พี่ชาญ เขาจับมือของร่างเล็กยกขึ้นมา พร้อมกับเอานิ้วก้อยของตัวเอง เข้าไปเกี่ยวก้อยกับนิ้วของอีกฝ่าย เพื่อเป็นการทำสัญญาเอาไว้ คนคนนั้นก็คือ สารวัตร จิรัน เมื่อได้ยินชื่อนั้นร่างหนาก็ตกใจดวงตาเบิกกว้างเล็กน้อยที่แท้ก็เป็นสารวัตรจิรันจริงๆด้วย คนที่คอยช่วยเหลือพวกคนชั่วอย่างชัยชนะ สารวัตรจิรันนี่เองคนที่ทำงานให้ลุงชัย ใช่ สารวัตรจิรันนี่แหละ คือคนสำคัญที่คอยจัดการเรื่องค้าอวัยวะมนุษย์และทุกครั้งที่มีการส่งออกไปต่างประเทศก็เป็นสารวัตรจิรันที่เป็นคนคอยจัดการเรื่องเส้นทางให้ ขอบคุณมากนะครับพี่ชานที่บอกผม ทีนี้เราก็มาเริ่มจัดการกับคนพวกนั้นกันเลยดีกว่า ได้สินายว่าไงพี่ก็เอางั้น เธอส่งยิ้มอย่างจริงใจให้ปอทำให้ตอนนี้เธอได้รับรอยยิ้มจากปอตอบกลับมา ถ้างั้นพี่ต้องทำให้ผมกลับไปทำงานเหมือนเดิม มันเป็นทางเดียวที่ผมจะสามารถหาหลักฐานและรวบรวมข้อมูลต่างๆได้ ได้พรุ่งนี้พี่จะจัดการให้ นายจะได้กลับไปทำงานจัดการคนพวกนั้นให้ได้นะปอ ตอนนี้พี่อยากอยู่กับปอ และก็ไม่อยากทำเรื่องพวกนี้อีกแล้ว ส่วนเรื่องการผ่าตัดอวัยวะของคนที่ใกล้ตายพวกนั้นพี่คงต้องทำต่อเพราะถ้าไม่ทำ ลุงชัยคงจะไล่พี่ออกจากโรงพยาบาลแน่ ประโยคนั้นทำให้ปอนึกสงสัยจึงเอ่ยถาม ว่าแต่เรื่องของพี่ชาญกับชัยชนะนี่มันเป็นยังไงกันแน่ครับ บางทีผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมลุงกับหลานถึงได้ไม่ลงรอยกัน มันมีเรื่องบางอย่างที่พี่สงสัยมาตลอดตอนที่พ่อกับแม่ของพี่ตาย พี่เคยได้ยินพวกผู้ใหญ่คุยกันว่าคุณลุงเป็นคนทำ แต่พี่ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรทั้งหมดหรอกนะ และพี่ก็ไม่กล้าถามอะไรคุณลุงด้วยเพราะว่าหลังจากที่พ่อกับแม่เสียไปคุณลุงก็เป็นคนรับพี่มาเลี้ยงตลอดเขาดูแลพี่ดีมากเลย เหมือนกับว่าพี่เป็นลูกคนหนึ่งของเขาแต่ว่าคุณลุงก็ชอบบังคับให้พี่ทำนู่นทำนี่ตามที่เขาต้องการน่ะทั้งที่พี่เองก็ไม่ได้เต็มใจที่จะทำ แต่ก็ช่างมันเถอะเพราะว่ายังไงพี่ก็ทำไปแล้วนี่ รวมถึงเรื่องที่พี่ผ่าตัดอวัยวะพวกนั้นด้วยไหมครับ ที่ลุงชัยบังคับให้พี่ทำ ไม่นะ ครั้งนี้พี่อยากทำเองเพราะพี่ไม่อยากให้ไอ้หมอเก๊นั่นกลับมาอีกแล้วพี่เกลียดมันเพราะมันรักป๋อ ปอที่ได้ฟังแบบนั้นก็นึกโกรธขึ้นมาจึงตวาดออกมาจนร่างเล็กสะดุ้งตกใจ อย่าพูดถึงพี่จ้านแบบนั้นนะครับ เมื่อพูดจบก็มองหน้าหมอชานที่นั่งอึ้งอยู่ก่อนจะนึกได้และรีบปรับตัว เออ ผมก็แค่ไม่อยากได้ยินชื่อนั้นอีก พี่ชานอย่าไปพูดถึงเขาเลยครับ พี่ตกใจหมดเลยค่ะ นึกว่าปอจะโกรธพี่ ที่พี่ไปว่าไอ้หมอเก๊นั่นเสียอีก ผมเลือกพี่แล้วนะครับก็แค่ไม่อยากได้ยินชื่อนั้นอีกก็เท่านั้น ผมว่าพี่เล่าต่อดีกว่าครับผมอยากรู้ว่าทำไมพี่กับชัยชนะถึงได้ผิดใจกัน ปอรีบเปลี่ยนเรื่องเขาลืมตัวจนเกือบจะทำเสียเรื่องซะแล้วแต่ก็โชคดีไปที่หมอชานไม่ได้ติดใจอะไรทำให้เธอเตรียมที่จะเล่าเรื่องราวของเธอต่อ โรงพยาบาลนี้ก็เป็นของพ่อกับแม่พี่ แต่ตอนนี้อยู่ในความครอบครองของลุงชัย พี่อยากจะได้โรงพยาบาลของพี่คืน มันควรที่จะเป็นของพี่ไม่ใช่ของคุณลุง แต่ว่าพี่ก็รักท่านเหมือนพ่อของพี่จริงๆ ดังนั้นอีกใจจึงคิดว่าต่อให้เป็นของลุงหรือของพี่ มันก็คงไม่ต่างกัน แต่ถ้าพี่โดนไล่ออกจากโรงพยาบาล พี่ก็คงไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะครอบครองมัน โรงพยาบาลนี้เป็นเหมือนบ้าน เพราะมันคือสถานที่เดียวที่มีความทรงจำของพ่อกับแม่อยู่ในนั้น ตอนนั้นพี่เด็กมากที่มาอยู่กับพ่อกับแม่ที่นี่บ่อยๆ พ่อชอบพาพี่มาที่นี่และชอบสอนในสิ่งต่างๆให้พี่ได้เรียนรู้ตั้งแต่นั้นมา และพี่ก็เริ่มที่จะอยากเป็นหมอเหมือนกับพ่อ แต่ว่าพี่อายุได้เพียงแค่เก้าขวบ ยังไม่ทันที่จะได้เรียนรู้อะไร พ่อก็มาตายจากไป ผ่านไปได้สองอาทิตย์ แม่ก็มาตายตามพ่อไปอีก ตอนนั้นพี่ไม่รู้เลยว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับใคร แต่ว่าลุงชัยก็โผล่มา เขามารับพี่ไปอยู่ด้วย แล้วก็เลี้ยงดูพี่เหมือนลูก ชาญพูดไปน้ำตาคลอไป ผมเข้าใจแล้วครับ พี่ไม่อยากทำเรื่องที่ผิด ทำให้ดื้อกับคุณลุงของพี่ แล้วก็มีปัญหากันใช่ไหมครับ ใช่แล้ว แต่ว่าตอนนี้คุณลุงถลำลึกมากจนเกินไป พี่ไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น พี่อยากจะให้เขาหยุดทุกอย่าง ที่เขาทำ มันกำลังทำให้โรงพยาบาลของเราเสียหาย พี่ไม่อยากให้โรงพยาบาลของพี่ขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง เพราะว่าเจ้าของโรงพยาบาลค้าอวัยวะมนุษย์ และทำผิดกฎหมายหรอกนะ ผมเข้าใจครับ ผมจะจับลุงชัยให้ได้ พี่จะได้ขึ้นเป็นเจ้าของโรงพยาบาลอย่างเต็มตัว แล้วกอบกู้โรงพยาบาลของพี่ให้กลับมาอยู่ในสภาวะปกติ ส่วนเรื่องค้าอวัยวะมนุษย์ พี่พยายามอย่าเข้าไปยุ่ง ผมจะช่วยพี่ด้วยการให้ลุงชัยทำเรื่องพวกนั้นคนเดียวทั้งหมด ขอบใจมากนะ พี่รักนายมากจริงๆ นายอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มบอกมาได้เลย พี่จะให้ความร่วมมือทุกเรื่องและทุกอย่าง สองมือหนาโอบกอดร่างเล็กแน่น พร้อมกับยกยิ้มมุมปาก เมื่อได้รู้ความจริง เขาก็สงสารร่างเล็กในอ้อมกอดไม่น้อย แต่เรื่องที่บอกว่าจะช่วย คงจะไม่ใช่ เพราะร่างเล็กคือคนที่ทำให้คนรักของเขาต้องไปอยู่ในคุก หนำซ้ำยังต้องการที่จะฆ่าคนที่เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของเขาอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าจะใจดีด้วย มันก็คงจะง่ายเกินเกินไป ครั้งนี้เขาจะหลอกใช้ร่างเล็กเพื่อที่จะเอาความจริงทุกอย่างมา ก่อนที่จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด เอาผิดกับทุกคนที่ทำให้พี่จ๋าต้องเจ็บปวด เขาจะแก้แค้นแทนคนรักของเขาให้ได้ และคนพวกนั้นจะต้องเสียใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไป รอผมหน่อยนะครับพี่จ๋า อีกไม่นานผมจะเอาคนพวกนี้เข้าคุกให้หมด เขาได้แต่คิดอยู่ในใจพลางยกยิ้ม พร้อมกับกอดร่างเล็กของหมอชาญไปด้วย ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับจีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่ สามสิบสี่ อืม อยากจะบอกทุกคนว่าตอนแรกก็อ่านแบบปกติมากเลยนะทุกคน แต่ว่ามันคลิปมันยาวเนาะกว่าจะจบแล้วพอมาตอนนี้ก็คือแบบ ปวดหัวน่ะ <laughs> มันมันมีน้ำมูกตันอยู่ในโพรงจมูกแล้วพอเราพูดหรือว่าดัดเสียงเนาะมันก็เลยแบบมึนหัวนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวโอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพักผ่อนก็หายแล้วครับ ไม่ได้เป็นอะไรมากขนาดนั้นหรอกครับ ก็ อยากจะบอกทุกคนว่าอาจจะมาช้า บอกคำนี้อีกแล้วบอกทุกคลิปเลยว่าอาจจะมาช้า แต่ทุกคนก็รอก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คือแบบว่าการที่เดียมาช้าน่ะ ยอดคนดูมันหายไปเสียใจนะ แต่ทำไงได้ล่ะ ก็เราไม่ว่างทำอะเนาะ ยังไงก็ อืม ฝากทุกคนติดตาม เราเดียกันก็แล้วกันนะฮะ ตอนนี้เดียก็มีเปิดนิยายเรื่องใหม่ด้วย แล้วก็จะมีโดมิเนตอ่า ไม่ใช่โดมิเนต จะมีอ่าสไตล์อัลฟามาอีกเรื่องแล้ว ใครที่ติดตามรับฟังโดมิเนตอัลฟาก็จะ รู้เนาะว่ามันเป็นนิยายประมาณไหน แต่ตอนนี้ก็คือมีมาอีกเรื่องแล้วครับ ขอซุ่มแต่งก่อน แต่งยังไม่จบเลย แล้วก็ยังไม่ได้เผยแพร่อะไรเลยด้วย ก็ <laughs> แต่งอยู่สามเรื่องอะทุกคนตอนเนี้ย <laughs> รู้สึกว่าจะเก่งเกินไปแล้ว แต่งเรื่องเดียวไม่ได้นะ มันเป็นต้องสามเรื่องด้วยอะ คือที่แต่งหลายเรื่องเนี่ย เมื่อก่อนเดียแต่งเรื่องเดียวจนจบนะ แต่ว่าทุกวันนี้ที่แต่งหลายเรื่องเพราะว่าอะไร คิดไม่ออกค่ะ เวลาคิดเรื่องนี้ไม่ออกเราก็ไปแต่งอีกเรื่องนึงอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วมันก็เหมือนแบบ มันเหมือนสมองเรามันก็ จูนเวลา ไปเองมั้ง หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> วันนี้พูดอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอพบกันใน อ่า อี พี ต่อไปกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า